สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลครับมาฝากกันเช่นเคยนะครับ5คู่ครับในคืนวันอาทิตย์ครับที่ 13 กรกฎาคมครับเราไปดูคู่แรกครับเป็นเกมลีกของนอร์เวย์นะครับคู่เวลา 4 ทุ่มตรงครับฮาวเกซุนครับจะเปิดบ้านพบกับ KFUM นะครับฮาวเกซุนเป็นทีมรั้งท้ายของตารางครับส่วน KFUM นั้นก็เป็นทีมอันดับที่ 14 นะครับก็อยู่ในโซนตกชั้นเหมือนกันครับแต่ถ้ามาดูฟอร์มการเล่นในระยะหลังก็ต้องบอกว่าทางด้าน KFUM ทีมเยือนนั้นก็ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากครับ5เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ครับ KFUM ก็ยังน่าจะรักษาโมเมนตัมครับความแข็งแกร่งที่ต่อเนื่องนะครับน่าจะบุกมาเอาชนะฮาวเกซุนได้ครับด้วยสกอร์2-0ครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างคริสเตียนซุนครับกับซาฟส์บอร์กครับในเวลาเดียวกัน4ทุ่มตรงนะครับคริสเตียนซุนนั้น4เกมหลังสุดไม่ชนะใครครับต่างไปเสมอเสมอ3แล้วก็แพ้1นะครับส่วนซาฟส์บอร์กนั้นชนะ3แล้วก็เสมอ2ครับจาก5เกมหลังสุดครับฟอร์มทีมเยือนนั้นถือว่าดีเหลือเกินนะครับแต่ว่าเจ้าถิ่นเองครับก็แม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็แพ้ยากนะครับก็มองว่าเกมนี้ครับ head to head ทางด้านคริสเตียนซุนนั้นดีกว่านะครับแล้วก็มองว่าเล่นในบ้านด้วยครับก็มีโอกาสครับเกมนี้เชื่อว่าคริสเตียนซุนไม่แพ้ครับแล้วก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะชนะซาสบอร์กได้ครับผลการแข่งขันเนี่ยมองว่าโอกาสเสมอนั้นน่าจะมีมากที่สุดครับสำหรับคู่นี้ครับน่าจะจบลงด้วยการเสมอกัน1-1คู่ต่อมาครับโรเซนบอร์กกับทางด้านฮัมคามครับเวลาเดียวกัน4ทุ่มตรงโรเซนบอร์กเนี่ยเป็นทีมที่อยู่อันดับที่4ของตารางนะครับขณะที่ฮัมคามอันดับที่13นะครับโรเซนบอร์กเป็นทีมที่เวลาเจอกับฮัมคามทีไรมักก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ถือว่า head to head ดีกว่าเยอะมากแต่ถ้าดูฟอร์มล่าสุดทั้ง2ทีมต้องบอกว่าสูสีนะครับฮัมคามเองก็แพ้ยากครับส่วนโรเซนบอร์กเองก็ไม่ชนะใครมา5เกมนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้2ครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าฮัมคามครับมีโอกาสที่มาสร้างเซอร์ไพรส์ได้ครับถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับก็เชื่อว่าโรเซนบอร์กน่าจะชนะฮัมคาม2-1ครับคู่ที่4ครับก็จะเป็นเกมระหว่างสตอมกอสเซตครับพบกับทอมโซ่นะครับสตอมกอสเซตแพ้มา5เกมติดครับตรงข้ามกับทอมโซ่ที่ชนะมา5เกมรวดเหมือนกันครับคู่นี้ก็จะบอกว่าผลงานปัจจุบันนั้นแตกต่างกันมากนะครับทอมโซ่ดีกว่าทุกกระบวนท่าครับแล้วก็เกมนี้ก็เชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะบุกมาถล่มสตอมกอสเซตได้ครับ3-0ครับคู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลชิงแชมป์ สโมสรโลกครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในรอบชิงชนะเลิศนะครับเชลซีนั้นจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับคู่นี้น่าสนใจครับเป็นทีมคนหนุ่มมาเจอกันเองครับในรอบชิงชนะเลิศครับเรื่องความสดและสูสีแล้วครับระบบการเล่นก็เราบอกว่าต่างฝ่ายก็น่าจะเข้าใจระบบการเล่นของแต่ละฝั่งได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าก็รวมทีมกันมายาวนานครับกุนซือก็ทำทีมกันมานานทั้งคู่นะครับแต่เปแอสเชดูจะเจอระบบที่ลงตัวเจอทิศทางที่ไปได้ดีกว่าครับนับจากคว้าแชมป์ยุโรปมานี่พวกเขาก็ฉลุยเลยนะครับเกมนี้เชลซีไม่ว่าจะดีขึ้นมาครับในระหว่างที่เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ครับแต่เมื่อมาเจอของแข็งกับเปแอสเชเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับน่าจะเอาชนะเชลซีรอบชิงชนะเลิศได้ครับ3-1ครับนี่ก็เป็นทัศนะของบอลวันนี้ครับ